สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะกลับมาทำคอนเทนต์แล้วก็อัปเดตคลิปลงให้เป็นประจำนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการขยายพันธุ์ Philodendron jose buono นะครับ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะออกเสียงว่า Philodendron jose buono นะครับ โจเซบูโน่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่สามารถฟอร์มใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับ และลักษณะความด่างของเขาที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามเนี่ยมองยังไงก็คือแบบเพลินตานะครับ เป็นด่างกระจายกระจาย ส่วนด่างสีขาวของเขาเมื่อเวลาใบแก่จะออกกลายเป็นสีมิ้นท์นะครับ เหมือนเขาปรับตัวให้สามารถแบบอยู่รอดได้ใบไม่ไหม้นะฮะ เจ้าตัวนี้เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบช้ำใบไหม้ แต่เจ้าตัวนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะขยายพันธุ์ยากสักนิดนึงนะฮะ จริงๆมันก็ไม่ได้แบบยากมากนะครับ แต่ว่าด้วยมันเป็นไม้ข้อชิด เวลาหั่นเวลาสับขยายพันธุ์เนี่ย มันก็เลยต้องใช้ความละเอียดสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ให้นึกถึง Monstera ไทคอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใช้วิธีการในการขยายพันธุ์อย่างไรนะครับสำหรับโจเซ่บูโน่นะครับ ส่วนตัวแล้ววิธีการขยายพันธุ์ของผมจะใช้การล่อรากแล้วก็ยกยอดออกไปนะครับ จะเหลือใบติดตอไว้สักประมาณ 2-3 ใบนะครับทำไมผมถึงไม่ตัดใบเดียวแล้วก็เอาไปอบ เพราะผมรู้สึกว่าทำแบบนั้นเนี่ยใบใหม่ออกมาใบมันจะเล็กนะครับ ฟอร์มแบบมันไม่ค่อยสวย จริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบ ผมอยากแบบตัดออกมาแล้วแบบฟอร์มมันสวยๆ มีหลายๆใบอ่ะ ดูแล้วมันแบบสวยงามกว่านะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกเขาเป็นไม้ข้อชิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะตัดเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ และมีดที่ใช้เนี่ยต้องใช้แบบคมๆเลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยคือผมล่อรากเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาเลือกตัดใต้รากของข้อใบสุดท้ายที่ผมจะยกยอดออกไปนะครับ วิธีในการล่อรากของผมเนี่ยให้สังเกตนะครับ แต่ละข้อเนี่ยมันจะมีรากอากาศออกมา ผมก็แค่เอาถุงใส่วัสดุปลูกนะครับ ในนั้นก็จะมีเพอร์ไลท์ peat moss นะครับ สวมเข้าไปในรากอากาศของเขาเนี่ยที่เห็นออกมาสั้นๆอย่างนี้นะฮะ สวมเข้าไปเลย แล้วก็เอาสาย cable tie รัดเอาไว้นะครับ แล้วรากอากาศของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆนะครับ เปลี่ยนกลายเป็นมีรากฝอยรากที่สามารถกินอาหารหากินอาหารได้นะครับ เวลาเราตัดเนี่ยก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยผมจะต้องเหลือใบติดตอไว้สักประมาณ4ใบแน่เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเหมือนกับว่าตัดแบบค่อนข้างที่จะเฉียงไปนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวพอผมตัดเสร็จเนี่ยก็จะทาปูนแดงที่ตอนะครับ แล้วก็ที่ส่วนยอด แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เหลือใบติดตอไว้ประมาณ4ใบนะฮะ เพราะว่าตัดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ส่วนยอดที่เราตัดออกมานะครับ เมื่อทาปูนแดงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปใส่กระถางปลูก วันแรกไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวางไว้ใต้สแลนพรางแสง 60% แล้วผ่านไป 2 อาทิตย์มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ และนี่คือส่วนยอดที่ผมแยกออกมาใส่กระถางปลูกนะครับ แบบว่าไม่ได้อบเลยนะฮะ วางไว้ให้แสงแดดส่องลำไรนะครับ นี่ใบใหม่นะฮะ กางออกมาเรียบร้อยแล้ว ในภาพวิดีโอนี้นะครับ เวลาได้ผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่ผมตัดยอดไปนะครับ จะเห็นได้ว่ารากเริ่มเดินแล้วเห็นไหมครับ เวลาที่เราล่อรากแล้วเอามาปลูกเนี่ย เขาก็จะใช้เวลาชะงักตัวเนี่ยค่อนข้างไม่นานนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตต่อได้เลย หลังจากนี้นะครับ ผมจะพยายามคิดคอนเทนต์ที่น่าสนใจและลงคลิปให้เป็นสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพันใบฟาร์มในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ หรือว่า IG นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ